สับเข่าขึ้นลงในท่าผีเสื้อค่ะ หายใจเข้ายืดอกเติมลม หายใจออกเก็บหน้าท้องแล้วพับตัวไปด้านหน้าพระโคณาสนะโพสหนึ่ง ทีนี้การส่งก้นไปด้านหลังเก็บหน้าท้องแล้วยืดอกยืดคางไปด้านหน้าตัวเรา สองยังคงหายใจค่ะ สาม สี่ ห้า หายใจเข้ายกตัวกลับคืนมาเหยียดเท้าทั้งสองข้างออกไปด้านหน้าค่ะทับทีลงพนาสนะที่หลังกระดาษ เช็ดเช็ดขานะคะ โกยเนื้อสะโพกกระดกเท้านิ้วโป้งชนกันไว้ หายใจเข้าซ้อนกันหน้าขึ้น หายใจออกเก็บหน้าท้องแล้วพับตัวไปด้านหน้า มือจับถึงเท้าได้จับจับไม่ถึงนะคะซอฟเข่าได้ แล้วกางศอกออกไปค่ะหนึ่ง ตัวแบนๆชิดขานะคะถ้าตัวไม่ถึงนะนี่ใช้การงอเข่ามาช่วยแล้วมือจับได้ สองใช่ค่ะตัวแบนๆชิดขาไว้เก็บนะคะสามดีค่ะ สี่ ห้า หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมา นอนหงายค่ะ shoulder stand กันนอนฟรีนะมีประจำเดือนงดทำนะคะท่านี้นะ นอนหงายแล้วชูสองเท้าขึ้นหาเพดานหายใจเข้ายกสะโพกขึ้นค่ะเลื่อนมือไปประคองนะจากหลังล่าง ไล่ขึ้นไปหลังกลางจนถึงหลังบนค่ะขอศอกหนีบกันแคบๆแล้วเทน้ำหนักไปหาหัวไหล่เข่าชิดตะตุ่มชิดสายตามองไปที่สะดือเราจะไม่สายตาสับสายไปโน่นไปนี่นะคะไม่มันไม่หมุนหัวไปมาในท่านี้ค่ะหนึ่ง เทน้ำหนักไปหาหัวไหล่กันทุกคน สองหายใจนะคะ สามสองแค่ตรงนี้ได้ไหมกดน้ำหนักลงที่หัวไหล่ค่ะสี่ ห้า พาสนะขาขาข้ามศีรษะพยายามขู่ไปใบหน้าเลื่อนมือประสานกำปั้นที่พื้นถ้าได้ค่ะอีกห้าไม่แน่ใจกลับมาคู่กันได้นะคะ สี่เลื่อนมือไปประสานกันที่ตรงไหนไหมลึกๆสามอ่ะอย่างนั้นก็ได้นะเอาก้นข้ามไปให้รู้สึกหนักที่หัวไหล่ไว้สองใช่ประสานมือล็อกขึ้นนะแล้วค่อยๆวางลงเก่งมากค่ะประสานมือเลยประสานมือเลยค่ะลึก หนึ่งค่ะแล้วค่อยๆคืนกลับมาช้าๆจากหลังล่างหลังกลางและหลังบนค่ะลงลงมาช้าๆแล้วไปที่ fish pose ค่ะใช่การลงลงให้ช้าค่ะใช่ใช่ เราจะเหยียดปลายเท้า ซ่อนมือซ่อนศอกไว้ใต้สะโพกค่ะ นิ้วโป้งเจอกันศอกแคบๆเท้าชิดกันไว้ หายใจเข้ายกศีรษะมองปลายนิ้วเท้า หายใจออกกดน้ำหนักที่ศอกยกอกแล้วปักกลางกระหม่อมลง เหมือนเราไปนอนสระผมที่ร้านเดอะโลนแล้วค้าง หนึ่ง กดน้ำหนักที่ศอกขอทุกคนศอกแคบลงกว่านี้ได้ไหม แล้วบีบสะบักเข้าหากันยกอก สองดีค่ะคลายตึงกล้ามเนื้อด้านหน้าค่ะ สามดีค่ะยกอกกดน้ำหนักศอกที่โพกไว้อีก สี่หายใจ ศอกแคบๆลง ปึ๊บ ห้า หายใจเข้าเก็บคางชิดอก หายใจออกลดสะโพกลงค่ะกางสองแขนออกระดับหัวไหล่ เอาขาขวาเอี้ยวพันขาซ้าย อ่าถ้าพันได้พันนะ ถ้าพันไม่ไหวแค่คล่อมก็พอ เถิบสะโพกไปขอบเสื่อขวาแขนขวากางเอาไว้ ใช้มือซ้ายล้มเข่าขวาไปทางซ้ายค่ะ ในท่านอนบิดตัว ปรับลมหายใจสบายๆตรงนี้กัน Spinal Twist นะคะ ล้มเข่าไปทางซ้ายตามออกไปทางขวา แขนขวายังคงกางไว้ ค่อยๆคลายกล้ามเนื้อตามแนวกระดูกสันหลังด้วยกันค่ะ แล้วคืนกลับมาที่ตรงกลางสลับข้างค่ะ คลายขาแล้วเอาขาซ้ายของไขว่ห้างก่อน แล้วหนีบพันปลายเท้าหลังน่องขวา กางแขนซ้ายระดับไหล่ถบสะโพกไปทางซ้าย แล้วล้มเข่าไปทางขวาค่ะ บิดตัวกันตรงนี้สักครู่หนึ่ง ไหล่ซ้ายไม่ลอยนะคะ คอผ่อนคลายไว้ แล้วคืนกลับมาที่ตรงกลางค่ะ Happy Baby Pose ชูฝ่าเท้าขึ้นหาเพดาน มือเลื่อนไปจับส้นเท้าด้านในแยกเข่าออกกว้างๆ กลิ้งซ้าย กลิ้งขวาค่ะ กลิ้งไปกลิ้งมา คลายหลังล่าง คลายข้อต่อสะโพก อ่า คางชิดอกไว้นะคะ กลิ้งไปกลิ้งมาดีแล้ว กลับมาที่ตรงกลางค่ะ wide leg แยกขาออกให้กว้างที่สุดแล้วค้าง หนึ่ง ก้นติดพื้น คางชิดอกคอผ่อนคลาย สอง ดีค่ะ ใช้มือดึงขาจนปลายเท้าหาพื้นได้เลย สาม ยังคงหายใจนะทุกคน คอไม่เกร็งนะ สี่ ห้าค่ะ กลับมาที่กอดเข่าชิดอกต่อ เอาหน้าผากจรดหัวเข่าในท่ากอดเข่าพับลงค่ะ ลดศีรษะลงแล้ว กลิ้งซ้าย กลิ้งขวา ให้เสื่อได้นวดหลังของเรานะคะ กลิ้งไปกลิ้งมาดีแล้วค่ะ ค่อยๆลดตัวลงนอนพักในท่าศพชวาสนะสักครู่หนึ่ง ย้ายฝ่ามือวางข้างลำตัวแล้วหลับตาลงค่ะ ลองพักสักครู่นะคะ ดึงจิตกลับมารับรู้ที่ร่างกายค่ะ ดึงจิตกลับมาลมลมหายใจค่ะ ส่งความรู้สึกผ่อนคลาย ไปทั่วๆทุกส่วนในร่างกายค่ะ